โรงเรียนสุเหร่าสามวา วิชาการงานอาชีพป.4 สวัสดีค่ะ เด็กๆป.4 ทุกคน สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูในวิชาการงานอาชีพอีกแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะมาสอนมารยาทในการใช้ห้องน้ำนะคะ เด็กๆ พร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆ กันเลยค่ะ
มารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม ห้องน้ำและห้องส้วมเป็นสถานที่ที่ใช้ชำระร่างกายและขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นจึงควรช่วยกันรักษาความสะอาดให้ดูน่าใช้ และป้องกันเชื้อโรค โดยปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่ทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งต่างๆ ลงในอ่างล้างมือ โถส้วม และชักโครก 2. เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้ง 3. ถ้าเป็นชักโครกไม่ควรเหยียบบนโถนั่ง 4. ไม่ขีดเขียนบนผนังหรือประตูห้องน้ำให้สกปรก 5. ล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ 6. ถ้าต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะ ควรเข้าแถวรอตามลำดับก่อนหลังนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากเรียนกับคุณครูในเรื่องมารยาทการใช้ห้องน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนจากกันคุณครูก็อยากจะฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 37 นะคะ ให้เด็กๆทำหน้าที่ 37 นะคะ แล้วถ่ายรูปอัพลงอัลบั้มนะคะ คุณครูได้สร้างอัลบั้มใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่ออัลบั้มว่าส่งงานวิชาการงานอาชีพนะคะ ให้เด็กๆส่งในอัลบั้มนั้นนะคะ ไม่ต้องส่งในอัลบั้มของชื่อตัวเองนะคะ แล้วในหนังสือนะคะที่เด็กๆทำหน้าที่ 37 ให้เด็กๆเขียนชื่อไว้ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะตรวจแล้วงานเด็กๆจะไม่ขาดหายค่ะ ทำให้การตรวจงานของคุณครูง่ายขึ้นนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้ทำการบ้านที่ผ่านมานะคะ ให้เด็กๆตามงานนะคะ คุณครูได้ส่งรูปเข้าไปแล้วนะคะ ว่าใครยังไม่ได้ส่ง ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ชื่อจะเป็นสีชมพู แล้วช่องไหนที่ยังไม่ได้ส่งคุณครูก็จะทำเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วคุณครูได้พิมพ์บอกแล้วนะคะว่าช่องที่ 1 คืออะไรงานอะไร แล้วก็ทุกๆช่องนะคะ ครูเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะได้มีคะแนนทุกๆช่องนะคะ เกรด 4 ก็จะไม่หนีเด็กๆไปไหนแล้วค่ะ วันนี้คุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย